อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ ลีดส์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนนี้ เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เป็นการพบกันระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามแอลเลนโรด สนามเหย้าของลีดส์ยูไนเต็ด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดของมาเซโล บิเอลซาผลงานดูจะยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยเท่ากับปีก่อน หลังจากที่ผ่านไป 3 เกม พวกเขายังคงไม่ชนะใคร เสมอไป 2 และแพ้ไป 1 เกม รั้งอยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนในปัจจุบัน แถมสุดสัปดาห์นี้พวกเขายังต้องพบกับงานหนัก ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ฟอร์มการเล่นดูจะร้อนแรงขึ้น หลังจากที่ได้ตัวหลักที่บาดเจ็บไปกลับคืนมา แน่นอนว่ายุงทองในยุคนี้จะไม่มีคำว่ารถบัสอย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็ต้องระวังเกมสวนกลับของทีมเยือนให้ดี โดยเฉพาะจากทางแบ็คทั้งสองฝั่งของลิเวอร์พูลที่จ่ายบอลได้ค่อนข้างจะแม่นยำและหวังผลได้ โดยสภาพความพร้อมของลีดส์ยูไนเต็ดก่อนเกม พวกเขาจะยังไม่สามารถใช้งานโรบินคอสกองหลังตัวเก่งได้เนื่องจากยังคงมีอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของจูเนียร์ฟีโป้และมาเทอุสคริสยังคงต้องรอลุ้นเช็คความฟิตก่อนที่เกมจะเริ่มอีกครั้ง โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลีดส์ยูไนเต็ดมีดังนี้ ผู้รักษาประตูเมสซิเย กองหลังไอลิง ยอเลนเต้ สตาร์ค คูเปอร์ ดัตลาส กองกลางจะเป็นราฟินยา ฟิลิป แฮริสัน ส่วน 2 กองหน้าจะเป็นแบมฟอร์ดและโรดิโก สภาพความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าฟอร์มยังคงร้อนแรงในช่วงต้นของฤดูกาล หลังจากที่พวกเขาเปิดสนามมาแล้ว 3 นัด ทีมของเจอร์เก้นคล็อปเก็บได้ 7 คะแนน และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น โดยในนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านยันเสมอกับเชลซีที่เหลือ 10 คนไป 1 ประตูต่อ 1 และในสุดสัปดาห์นี้พลพรรคหงส์แดงมีคิวที่จะต้องบุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มยังคงไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอย เชื่อว่าถ้าหากแผงหลังของพวกเขาสามารถรับมือเกมบุกของทีมเจ้าถิ่นได้ดี ก็มีโอกาสสูงที่จะคว้า 3 คะแนนกลับไปได้ เพราะว่าลีดส์ยูไนเต็ดเองก็มีปัญหาในเกมรับพอสมควรในฤดูกาลนี้ โดยสภาพความพร้อมล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลจะยังคงไม่สามารถใช้งานเจมิลเนอร์ได้ในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของฮาวิเอเลียและทาคุมิมินามิโนะนั้น ยังคงต้องรอลุ้นความฟิตก่อนที่เกมจะเริ่มต้นอีกครั้ง แถมบรรดาแข้งชาวบราซิเลียน แต่ก็ยังมีข่าวดีที่ล่าสุดแข้งชาวบราซิเลียนที่ไม่ได้ไปรับใช้ชาติ จะสามารถกลับมาลงเล่นในนัดนี้ได้ตามปกติ โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โจเอลมาติป เวอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางฟาบินโย จอร์แดนแฮนเดอร์สัน นาบี้เกตา ส่วน 3 กองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิเอโกโชตา และซาดิโอมาเน่ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 0 นัด ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัด ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม ลีดส์ยูไนเต็ดชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 0 นัด และลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3 นัดครับ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเวอร์จิลฟานไดค์ ฟีมิโน่และเอเลียตก่อนดวลลีดในสุดสัปดาห์นี้ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของสโมสรลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ถึงสภาพความฟิตล่าสุดของบรรดาแข้งคีย์แมน อย่างเวอร์จิลฟานไดค์ ฮาวิเอเลียตและโรเบโตฟีมิโน่ก่อนที่จะลงดวลกับลีดส์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์นี้ พลพรรคหงส์แดงนั้นมีเวอร์จิลฟานไดค์ที่มีภารกิจรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรป โดยเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในแมตช์ที่เนเธอร์แลนด์เอาชนะตุรกีไปได้ ขณะที่ทางด้านของทาคุมิ มินามิโนะได้รับบาดเจ็บมากับทีมชาติญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน มินามิโนะนั้นกลับมาสู่สโมสรได้สักระยะแล้ว หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บมากับทีมชาติญี่ปุ่น เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ในส่วนของเวอร์จิลฟานไดค์นั้น พวกเรามีช่วงที่รู้สึกวิตกกังวลเหมือนกัน คุณลองคิดดูสิ ผมส่งข้อความไปหาเขาหลังเกมว่า นายเป็นอย่างไรบ้าง โอเคในระดับ 100% หรือ 200% ส่งวิดีโอแบบที่นายไม่เดินกระเพกมาให้พวกเราดูหน่อย โดยเวอร์จิลฟานไดค์ได้โทรมาหาผมจากบนรถบัส พร้อมกับบอกว่า ผมไม่เป็นไรครับบอส ผมก็เลยถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นทำไมนายถึงเดินกระเพกออกจากสนามล่ะ ด้านเวอร์จิลฟานไดค์ก็ตอบกลับมาว่า ภรรยาของผมก็ถามแบบเดียวกัน มันออกจะแปลกเล็กน้อย แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเขาก็ไม่เป็นอะไร ส่วนทางด้านของโรเบโต ฟิมิโน่นั้นยังคงไม่ฟิตจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับมาในเกมกับเชลซี ส่วนฮาวิเอเลียตนั้นฟิตเต็มถัง และเจมิลเนอร์ก็ยังคงต้องรอดูอาการอีกครั้ง แต่ว่าตัวเขายังไม่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ฟีฟ่ายอมกลับลำอนุญาต8แข้งบราซิลลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สุดสัปดาห์นี้ ทางด้านฟีฟ่ายอมใจอ่อนกลับลำยกเลิกโทษแบนผู้เล่นทีมชาติบราซิลทั้ง8รายพร้อมให้พวกเขาลงสนามรับใช้ทีมต้นสังกัดของตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลย โดยมติดังกล่าวของฟีฟ่านั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางสมาคมเพิ่งได้สั่งลงโทษสโมสรที่ปฏิเสธจะปล่อยตัวนักเตะไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก โดยเดิมทีอาลิซงเบเกอร์และโรเบโต ฟิมิโนของลิเวอร์พูล เอเดซอน โมราเลส และกาเบรียล เชซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟร็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ติอาโก ซิลวาของเชลซี และราฟินยาของลีดยูไนเต็ดนั้น จะต้องหมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมของพวกเขาเป็นเวลา 5 วันด้วยกัน แต่หลังจากที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เจรจาหารือกับสมาคมฟุตบอล ก็ได้ผลออกมาว่าควรที่จะงดเว้นการลงโทษออกไปก่อน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นสาเหตุที่ทำให้สโมสรเหล่านั้น ตัดสินใจไม่ส่งตัวแข้งเหล่านี้ไปลงรับใช้ทีมชาติ เนื่องจากจะทำให้นักเตะต้องเข้ารับการกักตัว และจะส่งผลเสียกับตัวนักเตะเอง รวมถึงสโมสรต้นสังกัดด้วย แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้น ควรที่จะยอมปล่อยนักเตะทีมชาติ ให้ไปเล่นให้กับทีมชาติต้นสังกัดของพวกเขาในช่วงนี้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ